โอเค สวัสดีครับ มาต่อในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายถึง inline element กับ block element นะครับ คนที่ท่านสังเกตก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่าทำไมเราพิมพ์โค้ดนี้ไป และเราพอมา โอเคเดี๋ยวก่อน พอเราพิมพ์โค้ดนี้ไป แล้วเราก็มาพิมพ์โค้ดนี้ มันขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราอัตโนมัติ แต่ทำไมเราพอพิมพ์โค้ดนี้ไป ไอตัวแท็กตัว element นี้ไป แล้วก็ต่อด้วยตัว element นี้ มันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรา ทำไม ก็คือเทคนิคคำอธิบายของอันนี้ก็คือ นี่นะครับ block element กับ inline element โอเคสองอย่างนะครับ element มี 2 แบบ element ถ้าใครลืมไปแล้วว่า element คืออะไรก็นี่ครับ นี่คือ tag เปิด tag ปิด รวมทั้งหมดเป็น element นะครับ โอเค ตัว block element block element ก็จะเป็นบล็อกที่แบบว่าเราพิมพ์เข้าไปใช่ไหมครับ เขียนโค้ดไป เขียนเป็น element tag ไปเนี่ยครับ พอพิมพ์อะไรไปต่อหน้ามันเนี่ยครับหลังจากมันเนี่ยครับ ก็จะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ inline element inline element ก็อย่างเช่นพวกนี้ครับ ก็จะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ ก็คือมีโค้ดอะไรหลังจากนั้นก็มาต่อตรงนี้เลย ต่อต่อต่อไปเรื่อยๆ inline element block element block ตัวอย่างของ block element มีอะไรมั่งไอ้พวกแท็กต่างๆไอ้พวก heading ต่างๆ h1 h2 h3 h4 h5 เป็น block element ทั้งหมด ตัว paragraph p tag ผมพิมพ์ p นี่ก็คือหมายความว่า tag p อย่างนี้นะครับ p tag div tag แล้วก็อะไรอะ div div ไปแล้ว มีอะไรเนาะ พอจะคิดก็คิดไม่ออก <laughs> โอเค ก็ตัวอย่างแค่นี้ครับ ปกติผมจะใช้ div div เนี่ยเยอะเยอะที่สุดเลย div table table ก็เป็น นั่นเหมือนกัน block element table ใช่ไหมเนาะ โอเค ส่วน inline element ตัวที่แบบว่าเราพิมพ์อะไรไปมันก็จะต่อต่อไปเรื่อยๆ มันจะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรา ก็เช่น b strong i img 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 ก็จำไม่ได้ละว่าใช่หรือเปล่า ต้องลองใส่ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็นี่ก็คือ block element กับ inline element เรามาลองทดสอบกันดูดีกว่า ว่ายังไงบ้างนะครับ เราลองลบอันนี้ไปก่อน เราลองดู h1 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ h1 แล้วเราลองใส่ไอ้นี่ให้มันเลยนะครับ strong นะครับ strong เห็นไหมครับ ขึ้นบรรทัดใหม่อัตโนมัติ แล้วเราก็ต่อด้วย i ดู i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  ไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ ต่อด้วย p ดูนะครับ p tag p tag ซึ่งเป็น block element นะครับ p tag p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  tag นะครับ ก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ให้อัตโนมัติ ถ้าเรา p แล้วเรา inline ตรงนี้ล่ะ มันไม่เกี่ยวนะครับว่าเราจะพิมพ์ตรงนี้ หรือว่าพิมพ์ข้างๆมันตรงนี้นะไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรเลยนะครับ inline adf ก็ขึ้นบรรทัดใหม่เรื่อยๆนะครับ เราขึ้น block element นั่นใหม่ได้ ก็ยังขึ้นบรรทัดใหม่ p แล้วก็ div โอเค ก็ประมาณนี้ครับ พอจะเข้าใจหรือยัง แล้วถ้าเราเอาอย่างเงี้ยครับ ถ้าเอา block element มาซ้อนไว้ข้างในล่ะ เรามีนี่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็มีแท็กเปิดแท็กปิดแล้ว ก่อนคลิปก่อนหน้านี้เราก็เรียนไปแล้วนะครับว่ามันซ้อนกันได้ ถ้าเราซ้อนไว้อย่างนี้ล่ะ ก็แยกบรรทัดนะครับ เพราะข้างใน div ก็มีทั้งสองอันนี้ ใช่ไหมครับ มีทั้งสองอันนี้ แต่พอมันมาเจอแท็กนี่ทำให้ขึ้นบรรทัดใหม่ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ถ้าเราลองลบแท็กนี้ออกไป ต่างกันนะครับ เอ้ย ไม่ต่างกันนะครับ ถ้าเราจะพิมพ์อย่างนี้กับพิมพ์อย่างนี้ครับ ไม่ต่างกันนะครับ เหมือนกันนะ ลองไปอยู่ในบรรทัดเดียวกัน เพราะมันอยู่ในข้อความเหมือนติดกันนั่นแหละครับ ถ้าเราใส่ block element ให้มัน ใส่ div ซ้อนให้มันอีกอันนึงอะ div ซ้อนให้มัน มันก็ควรจะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบการสอนเท่านี้นะครับ